มาขายไทย1 ล้านเหรียญ แล้วลดให้เหลือ800,000อย่างเงี้ย ผมว่ามันทุเรศอ่ะมันเป็นไปไม่ได้
คนไทยได้เฮ เมื่อโอลิมปิกไทย เผยจะไม่ซื้อลิขสิทธิ์ถ่ายทอดซีเกมส์ถ้าไม่ลดราคา เพราะไร้ความจำเป็นที่ต้องทุ่มเงินมหาศาล คณะกรรมการโอลิมปิกแห่งประเทศไทย เตรียมเดินทางไปประเทศกัมพูชา เพื่อต่อรองราคาลิขสิทธิ์ถ่ายทอดสดกีฬาซีเกมส์และชี้แจงการตั้งราคาที่สูงเกิน จนไม่มีหน่วยงานไหนพร้อมจ่าย ก็จะไม่มีการถ่ายทอดสดในประเทศไทย พร้อมนำปัญหาทุกอย่างแก้ข้อระเบียบเพื่อไม่ให้เกิดขึ้นอีก เป็นข่าวดีสำหรับคนไทยที่ไม่เห็นด้วยกับการจ่ายค่าลิขสิทธิ์ซีเกมส์เพื่อชมกีฬาพื้นบ้านที่จะจัดขึ้นที่ประเทศกัมพูชาในเร็วๆนี้นะครับ โดยที่นายกองเอกชัยภักดิ์ศิริวัฒน์รองประธานกรรมการโอลิมปิกแห่งประเทศไทย ในฐานะรองประธานสหพันธ์มนตรีซีเกมส์ได้ให้สัมภาษณ์ถึงความคืบหน้าเรื่องลิขสิทธิ์การถ่ายทอดสดกีฬาซีเกมส์ครั้งที่ 32 ซึ่งนายกองเอกกำลังจะเดินทางเข้าร่วมพิธีพระราชทานไฟพระฤกษ์ของการแข่งขันที่ประเทศกัมพูชาในวันจันทร์ที่ 20 มีนาคมนี้ พร้อมพูดคุยกับเจ้าภาพถึงประเด็นราคาลิขสิทธิ์ที่แพงเกินไป ที่คิดเงินค่าลิขสิทธิ์การรับชมกีฬาซีเกมส์กับประเทศไทยเป็นเงินสูงถึง 23 ล้าน8แสนบาท นี่ขนาดใจดีลดให้แล้วนะครับ เราลองไปฟังบทสัมภาษณ์บางส่วนของบิ๊กแนทกันนะครับ
แล้วทีนี้ครับเกี่ยวกับเรื่องของลิขสิทธิ์ซีเกมครั้งเนี้ย ได้มีการพูดคุยยังไงบ้างครับ
ผมจะเดินทางไปที่ กัมพูชานะครับวันที่ 20 แล้วก็ 21 กลับมานะครับ ในพิธี พระทานไฟพระฤกษ์นะครับ เราก็จะบอกกับเขาตรงๆนะฮะว่า ราคามันมากเกินนะครับ มันสูงเกิน แล้วก็ วันนี้ได้รับหนังสือจากการกีฬา ขอให้ทางโอลิมปิกได้เป็นคนดำเนินการ ซึ่ง มันเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้เราไม่มีงบประมาณไปทำนะครับ
นอกจากนี้ในการให้สัมภาษณ์ครั้งนี้ ท่านก็ให้ข้อมูลถึงสิ่งที่เป็นสาเหตุหลักว่าทำไมเราถึงโดนเก็บแพงขนาดนี้
โอลิมปิกแต่ละชาติเนี่ยเมื่อมอบให้ไปแล้วก็เป็นหน้าที่ของคนที่เป็นคนถ่ายทอดอะต้องไปว่ากัน ตอนซีเกมที่ประเทศ เวียดนาม แทบจะไม่ได้เก็บเลยนะครับ เพราะว่าตอนนั้นมีโควิดนะครับ ก็ ปกติซีเกมแต่ละครั้งนี่ก็เก็บไม่น่าจะเกินสัก 3-4 ล้านบาทอะไรเงี้ยนะครับ ของทุกชาตินะฮะ เราแบ่งกันเป็น3 tier tier ใหญ่สุดก็คือ tier บน ก็ประกอบด้วยไทย อินโดนีเซีย สิงคโปร์ มาเลเซีย ตอนนี้มีฟิลิปปินส์มาอีกอัน เป็น5ชาติเนี่ยจ่ายมากสุด tier 2ก็จะลดหลั่นลงไป tier 3ก็คือประเภทพวกตีมอร์ลาวพวกนี้นะครับ งั้นไอ้ตรงเนี้ย กัมพูชาเจ้าภาพเนี่ยดันไปมอบ สิทธิ์ให้กับกลุ่ม ของคนมาจากมาเลเซีย มาเป็นคนมาหาเงิน โดยตั้งเป้าว่าจะให้เขาเท่าไหร่ นะครับ ก็เหมือนธุรกิจอย่างเงี้ยครับ ผมก็ได้บอกเขาไปแล้วเตือนเขาไปแล้วกับวัดจำเริญว่าไม่มีใครซื้อหรอก แต่ได้ทราบมาภายในนะฮะว่าสิงคโปร์เขาซื้อ500,000ผมก็บอกโอ้500,000นี่ผมว่าแสนไทยแสนเหรียญไทยผมว่ามันก็มากแล้วนะครับทำไมจะเราไปให้เขาถึง500,000ก็เนี่ยเดี๋ยวจะไปคุยกับเขาเรื่องนี้ด้วย นอกจากเรื่องที่ไปร่วมงานกับไฟพระฤกษ์นะครับก็ยังไม่รู้จะออกมายังไงแต่ว่า มันไม่ใช่หน้าที่โอลิมปิกแล้วมันเป็นหน้าที่ของเอกชนนะครับซึ่งต้องไปว่ากันนะครับ ถ้าจะให้โอลิมปิกมารับผิดชอบเนี่ยผมว่าก็ไม่ต้องถ่ายทอด เพราะว่ามันไม่จำเป็นนะฮะถ้าเขาคิดขนาดนี้เนี่ยถ้าเราไป support ก็เท่ากับเราไปสนับสนุนสิ่งที่มัน ไม่มีเหตุผลนะครับ ประเทศไทยเนี่ยตั้งแต่ปีหน้าที่ปีอีก2 ปีเนี่ย เราเป็นเจ้าภาพเนี่ย เหตุการณ์แบบนี้จะไม่เกิดขึ้นเด็ดขาด ให้สบายใจได้เลยครับเพราะว่าโอลิมปิกไทยจะไม่ยอมให้เหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นแล้วเราก็จะวางมาตรฐานไว้เลยว่า เราจะเก็บครั้งละเท่าไหร่ นะฮะตอนนี้เราแก้ธรรมนูญ ต่อไปนี้เราจะวางมาตรฐานเลยว่าเจ้าภาพจะเก็บได้ไม่เกินเท่าไหร่ นะครับต่อประเทศในแต่ละ tier นะครับ ไม่ใช่ไปพูดแบบภาพฝัน มาขายไทย1 ล้านเหรียญ แล้วลดให้เหลือ800,000อย่างเงี้ย ผมว่ามันทุเรศอ่ะมันเป็นไปไม่ได้
ทั้งนี้เพื่อนๆต้องเข้าใจด้วยนะครับว่าโอลิมปิกไม่สามารถดีลหรือกดดันโดยตรงได้ แต่ท่านชัยภักดิ์ศิริวัฒน์ก็จะพยายามทำแม้จะนอกเหนือหน้าที่ของท่าน เรามาฟังกันครับ
เพราะว่าโอลิมปิกจะไม่ดีลเรื่องธุรกิจนะฮะ แต่ว่าจะให้ช่วยอะไรก็บอกมาแต่ตอนนี้ผมจะพยายาม ทำนอกเหนือจากโอลิมปิกก็คือในฐานะที่เป็น CEO ซีเกมนะครับผมก็จะไปพูดกับเขาว่าคุณเอาเรื่องอย่างเงี้ยมันไม่มีเหตุผล นะครับว่าจะเอาราคาอย่างนี้นะครับแล้วก็คนประเทศไทยเขาก็รับไม่ได้ผมก็จะบอกเขาตรงๆอย่างนี้ครับนะครับ
คราวนี้เรามาลองฟังคอมเมนต์แบบสะใจของชาวเน็ตไทยบางส่วนกันนะครับ ความคิดเห็นแรกบอกว่า หากไม่ซื้อคือเยี่ยมมากครับท่าน ความคิดเห็นต่อมาบอกว่า ดูช่องเหนียนก็ได้ ความคิดเห็นต่อมาบอกว่า เท่าที่ตามข่าวมา ระบบการจัดการก็ห่วย ประเภทกีฬาก็เลือกแบบเอาเปรียบประเทศอื่นจนทุเรศ ตั้งแต่มีซีเกมมาไม่เคยมีประเทศเจ้าภาพไหนเฮงซวยห่วยแตกเท่าเจ้าภาพประเทศนี้เลย ความคิดเห็นต่อมาบอกว่า อยากดูเดี๋ยวหาช่องทางธรรมชาติเอง ความคิดเห็นต่อมาบอกว่า ถ้าจะสงสารมันสงสารใจคนไทยดีกว่า เงินที่จะให้มัน เอามาเป็นขวัญกำลังใจนักกีฬาไทยดีกว่า ความคิดเห็นต่อมาบอกว่า สถานการณ์แบบนี้เหมือนกับเขมรมันจะเคลมเราทุกๆอย่าง ถ้าไปซื้อในราคาที่เขมรเสนอมาหรือแพงกว่าตอนซื้อที่เวียดนาม ระวังเพจกอทและกสชระเบิดลงแน่ๆ ความคิดเห็นต่อมาบอกว่า ไปคุยกับมันขอให้ยืนยันตามเดิมแล้วกัน กลัวจะไปเปลี่ยนใจตอนคุยกับมันนี่แหละ ความคิดเห็นต่อมาบอกว่า เป็นไม่กี่ครั้งที่เสียงโคตรจะเป็นเอกฉันท์ความคิดเห็นต่อมาบอกว่า ไม่ควรเสียตังค์ให้ประเทศนี้ครับ ไม่ว่าจะกี่สตังค์ก็ตาม ความคิดเห็นต่อมาบอกว่า ในเมื่อคนไทยบอกว่าไม่ต้องซื้อก็ได้ พวกท่านก็น่าจะมีคำตอบแล้วนะ ถ้าโปร่งใส ความคิดเห็นต่อมาบอกว่า ดี จะดูผ่านเว็บเถื่อนนี่แหละ เอาให้มันขาดทุน ความคิดเห็นต่อมาบอกว่า ดีมาก ใครเอาเงินไปซื้อเตรียมโดนด่า อภิมหากราม่าแน่ๆ ความคิดเห็นต่อมาบอกว่า ขอให้จริง เดี๋ยวก็มีเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างประเทศมาเป็นข้ออ้าง พูดตรงๆว่าไม่อยากดู ความคิดเห็นต่อมาบอกว่า เก็บเงินไว้ซื้อบอลยูโรอีก2 ปีข้างหน้าดีกว่า ให้ประชาชนดูได้สบายใจไม่ต้องให้เอกชนซื้อ ความคิดเห็นต่อมาบอกว่า เชียร์เต็มที่ไม่ซื้อของแพงแบบผิดธรรมชาติ ความคิดเห็นต่อมาบอกว่า ไม่ต้องบินไปต่อรองเปลืองค่าตั๋ว ตอบทางไลน์ไปเลยจ่ายได้เท่าไหร่ แล้วก็มีคนมาตอบว่าไปร่วมเรื่องจุดไฟหรือเปล่า ความคิดเห็นต่อมาบอกว่า คงเป็นครั้งแรกที่เห็นด้วยกับการตัดสินใจของหน่วยงานนี้ ความคิดเห็นต่อมาบอกว่า ได้ยินแบบนี้และดีใจเลยครับ แต่จะส่งแรงใจเชียร์นักกีฬาผ่านทางโซเชียลไปนะครับ ความคิดเห็นต่อมาบอกว่า ฝากบอกนักกีฬาทุกคนครับ พวกเราหาว่ากันได้ เชียร์แน่นอน ความคิดเห็นต่อมาบอกว่า อย่าพูดว่าลดราคาและจะซื้อครับ ต้องบอกว่ามันต้องจ่ายเงินจ้างเราดูถึงจะยอมเจรจา ความคิดเห็นสุดท้ายของคลิปนี้บอกว่า เราจัดรอบหน้าก็ให้ดูฟรีทุกประเทศ แต่เก็บตังค์แค่เขมรประเทศเดียวพอ จบแล้วครับข่าวดี เพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงเม้นมาคุยกันใต้คลิปเหมือนเดิมนะครับ สำหรับวันนี้แอดขอตัวลา สวัสดีครับ